สวัสดีครับ วันนี้ผมมา เอ จี อาร์ ที่แถวบางนานะครับ ก็ผมก็นั่งรออยู่ที่ตรงนี้เพราะว่าผมเดินข้างในจนขาเจ็บหมดเลย ผมจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะครับ นี่ครับ เอ จี อาร์ นี่ครับ เอ จี อาร์ มาอยู่อันนี้มันหน้าประตูใหญ่ อันนี้ทางเข้า เอ จี อาร์ ก็ลูกสาวคนเล็กก็ไปถามเรื่องตู้ก่อนนะทีนี้เดินมากเจ็บขา ก็เลยขอนั่งรอตรงนี้ ผู้คนก็ไม่ค่อยเยอะครับ นี่ครับดูนี่ประมาณนี้ ประมาณนี้ คนไม่ค่อยเยอะ อาจจะเป็นเพราะวันเสาร์วันเสาร์อาทิตย์อาจจะมีคนเยอะ แต่วันนี้เป็นวันจันทร์ครับ เออเป็นวันจันทร์ที่ผมออกจากโรงแรมที่เขากักตัวไว้สิบห้าวัน ก็ลูกสาวคนเล็กที่ชื่อเซรินแหละครับ มารับ มารับแล้วก็ไปกินกับข้าวแถวเอ่อชายทะเลพัทยา ก็กินของทะเลครับ อร่อย แต่เผอิญผมไปกินเอ่อแกงส้ม มันเปรี้ยวมากและมันเผ็ดมากก็เลยท้องเสีย เมื่อกี้ก็กินยาเข้าไปแล้วก็ ก็ยังดีขึ้นนิดหน่อยก็เข้าห้องน้ำเหมือนกัน ตอนนี้ก็ผมก็รอลูกสาวอยู่นะครับ ครับบรรยากาศโดยรอบครับ คนไม่ค่อยเยอะครับ แย่แย่แย่ทุกคนนี่ก็คิดว่าอีกคงสักพักใหญ่ก็สถานการณ์ก็จะดีขึ้น นี่ครับ เอ จี อาร์ เมืองไทย เขาก็โฆษณาไม่แพ้ที่ฝรั่งเศสเลยครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ